เอ้ยโยกลับมาเลยครับกลับตั้งที่แม่งไม่ทำที่แล้วนอกจากลงคลิปกดกระชายเปลี่ยนเกมหน่อย <laughs> Genshin วันนี้เราจะผสมไรเดนทำ ซี สอง แล้วก็ถ้าโชคดีก็ ซี สาม แล้วก็อาวุธ โอเคมาสิบโลแรกไป ตอนนี้มีมีอยู่สามสิบกดไปแล้วสามสิบโล โอเคเกลือตอนนี้น่าจะมี ซี สองไม่ก็ ซี หนึ่งนะ สาระ สาระเมื่อกี้ได้โทรมาแล้วสาระหน่อยพี่สาระกดกดข้ามแม่งเลยเออโอเคโอเค ตอนนี้เราเออ ซี สองก็อีก C ก็ได้ไปเลย ฟุ๊บโลที่ห้าสิบโอเคเกลือขอบคุณมากข้ามเลย เฮ้ยโอ้ยขอบคุณมากโอเคโอเคสาระ สะสี่สามแล้วไปเลย หกสิบโล ออกหน่อยพี่สีทองโอ้โห โอ้ยไม่ไม่อยากได้ใหญ่ละ เจ็ดสิบ เฮ้ยลึกจังเฮ้ย ลึกจังโอ้มันก็ลึกเกิน โอ้หลุดลึกเกินเลยโอ้โหได้ดาบคุณคาสลาพี่ ชิบหายละ เจ็ดสิบแปดสิบโล ไอ้กูน่าจะไอ้นี่ไม่ทันน่าจะกดทีละโล โอเคนี่ไรเดนนะเรามีการันตีอยู่แล้ว โอเค สี่สองแล้ว โอ้โอเคสี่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 ละสี่สี่ละสามสี่สี่ละโอเคอีกสองตัวอีกสองตัว สี่สี่แล้ว โอ้โหนึกก็จะแบบได้เล่นได้สองตัวเงี้ย จะทำสี่สาม มาอาวุธสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะไปต่อที่สี่สามด้วยถ้าได้อาวุธ ถ้าไม่เอาถ้าเอาอาวุธไม่หลุดเลทอ่ะจะมีสี่สามแน่นอนโอเคไปเลย อาวุธไม่เคยสุ่มสักโลนะแต่ เออโอ้เกลือ อืม skip ได้ไหมเนี่ยข้ามเลยโอ้ขยะมากเลย โอ้ได้สี่ ได้เจ็ดโลอ่ะไป สิบเอ็ด เดี๋ยวค่อยแลกเดี๋ยวค่อยแลกเพชรเออ สิบเอ็ดโลยัง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ โอ้สีดาวโคตรขยะเลยไอเทมขยะสิบห้า ให้สีทองให้ชื่นใจหน่อยดิ สิบหก เฮ้ยโถ่เอ้ย สิบเจ็ด ไม่น่ากดสิบทีเลยเลยเด็ดน่าจะกดทีละรอบเออไปโอเคต้องแลกต้องแลกโลละ กลับมาแล้วพ่อกับเติมเพชรมาไอ้ จัดแพ็คแพ็คใหญ่นะแพ็ค ห้าร้อยเออแลกให้หมดไปเลย โอ้เก้าสิบสามโลจอดกัน กดได้สามสิบก็แล้วกัน ยี่สิบแปดโอเคสีม่วง แล้วก็เบน ยี่สิบเก้า เจอมาก สามสิบโอเคไม่มี เอาละ ไปเลยสี่สิบโล อย่าหลุดเถอะอย่าหลุดอย่าหลุดโอเค ข้ามเลยก็โดลิโอ้ยติดตัวใหม่ ห้าสิบอย่าหลุดนะขอร้อง เอามาแล้ว มาแล้ว หลับตาหลับตาเฮ้ยไม่ดูนะ หลับตาโอ้ไม่ต้องหลับแล้ว ขอขอร้องขอร้องโอ้ยเฮีย โอ้โหกูปวดหัว ไอ้เหี้ย กูข้ามเลยโอ้โห แล้วใครใส่นะพี่ทีเนี้ย เมื่อกี้นี่มันเป็นอะไรวะ เอาตาคิโอ้กูท้อกูเลยกูท้อ แล้วพอเราไม่ได้เปิดที่อินสมาวะเฮ้ย กูเครียดขายนี้กัน มาเลยทหาร เฮ้ยเชี่ยต้องยี่สิบว่ะเชี่ย คอยยังชั่วโอ้ขอบคุณมาก โอเคโอเคโอเคคุ้มคุ้มค่าคุ้มค่า โอเคลูเดตกูไม่เสียใจไม่เสียใจโอ้กดข้ามเลย เป็นเสียงเหล่งกูด้วยโอเคลูเดตถือว่ากูได้ อาวุธคีนิดมาให้ตัวอื่นใส่ โอเคไปต่อไปเลยได้สี่สามหกสิบโล เอ้ยกูส่งไปกี่โลแล้ววะ โอ้สีม่วงลินเด้อ กูเกลือมาก กดแม่งเลยสิบเจ็ดโล สิบแปดแล้วไม่มีการันตีด้วยสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบโลโอเคมา ไปเลย อืม โอ้ยกูสาดีใจเนื้อกระทอง ขอข้ามเลยกันเฮ้ยซาร่าโอเค อีกตัวเดียวซาร่าตัวเดียว สี่สิบโล โอเคสีม่วง กดเล่นทั้งหน่อยนะโอ้ ข้ามเลยเห็นสีดาวละ ห้าสิบโล อย่าหลุดอย่าหลุดขอร้อง สีทอง อย่าหลุดขอร้อง เดเบลโทมะ โอ้ยเหี้ยตีหรอก ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้สัส กูข้ามเลยเหี้ยเอ้ยโอ้ กูเครียด ทางนี้ยังแลกได้อยู่ เชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่กูจะหลุดทั้งตู้ทั้งตู้นี่ไม่ได้เลยสิบ โอ้สีม่วงกูข้ามเลยแล้วกันเอามึงมาไหนพี่ตู้พี่ ยี่สิบ โอ้โห ขอสาระก็ได้อย่างน้อยเออโอเคครบละสี่หกข้ามเลยสามสิบโล ไปหาเพชรมาเพิ่มแล้วเข้าท้ายเถอะ โอ้ยยังต้องแต่งเพิ่มอีก เอามาแบบพี่สี่หกแล้ว โอ้โห โทมะ น่าจะพอละไอ้ที่มันไม่พอกูไม่รู้พูดไงละ กดสักสองโลไปให้สี่สิบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูเติมมาทำไม แล้ว แล้วกูเติมมาทำไม ไอ้สัตว์แล้วกูเติมมาทำไม โอ้รู้งี้กูกดกูเล่น quest ประจำวันก็ได้ไอ้เหี้ย โอ้กูปวดหัว ไอ้เหี้ยแล้วก็ กดสี่สิบโลเพื่ออะไรเพื่ออะไรเฮ้ยแม่งสี่สาม ขั้นสุดไปเลย